น้องแบ๊วชาแนล สวัสดีค่ะ ทีเด็ดเจ็ดสีชอบหลังชั่ง ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ ขอบคุณพักยก 24 พักยกดีๆ ที่หนูยกให้มีมวยเดี่ยว มวยสเต็ป add ID ไลน์มานะคะ เรื่องการเงินมั่นคง 100%น้องแบ๊วการันตีค่ะ มีมวยเดี่ยว มวยสเต็ป พักยกระบบ auto เล่นง่าย @PK24 @PK24 มีแอดนำหน้าทุกครั้งนะคะ เรทมวยเจ็ดสีล่าสุดนะคะ คู่ที่ 1 เรทเปิดไปที่มุมแดงศิลาชัยเป็นต่อ 7-4 และคู่ 2 เรทเปิดไปที่มุมแดงเหมือนกันนะคะ นิติกรเป็นต่อ 5-2 ขยับลงมานิดหน่อยนะคะ เมื่อวันก่อน 3-1 และคู่ 3 เรทเปิดไปที่มุมแดงเพชรน้องเนยเป็นต่อ 5-4 และคู่ 4 เสมอไปที่เพชรมงคลมุมแดงค่ะสำหรับโปรแกรมมวยไทย7สีวันอาทิตย์ที่ 28 เมษายน 2567 นะคะ ถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD เวลา 14:30 น.ถึง 16:30 น.ยังอัปเดตเหมือนเดิมนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลง คู่ที่ 1 มวยรอบปูนเสือสาย B คู่นี้คนแพ้ตกรอบทันทีนะศิลาชัยสทแมนเมืองระยองเจอกับสายนาทีวรวุฒิรุ่งโรจน์คู่นี้ชกกันที่พิกัด 112 ปอนด์ค่ะ จากรูปหลังช่างนะคะรูปร่างช่วงชกไม่ไกลกัน ความพร้อมวันพักวันซ้อมนะน้อยกว่า 8 วันนะคะ คือ 1 เดือน 5 วันส่วนน้ำเงินนะ1 เดือน 13 วันค่ะ ก็มองว่าปกตินะ แดงดูรายการต่อเนื่องกว่า น้ำเงินเพิ่งจะมีรายการช่วงปลายปีมาถึงปัจจุบัน ก็ช่วงฟอร์มสดๆนะชนะรวดก่อนหน้านั้นฟอร์มลุ่มๆดอนๆนะคะ รายการไม่ต่อเนื่องเท่าไหร่ ไม่เท่าปัจจุบันนะคะ ความสดแดงอายุ 16 ห่างกัน 4 ปีนะน้ำเงินรุ่นพี่อายุ 20 ปีอายุช่วงนี้นะกำลังสดทั้งคู่นะคะถ้าจะเป็นรองก็คงน้ำเงินรายการชกดูเป็นรองน้อยกว่านะคะไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าช่วงต้นๆนะแต่ปัจจุบันก็รายการต่อเนื่องก็เริ่มมีทุกๆเดือนแล้วนะคะ ช่วงชกนะเตี้ยสั้นกว่ากัน 2 เซนนะความหนาดูสายนาทีหนากว่านะส่วนแดงได้ช่วงชกสูงยาวกว่านิดๆนะมองแล้วปกติไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันมากเท่าไหร่นะคะก็ประสบการณ์แดงเป็นนักชกรุ่นน้องนะ4 ปีแต่ผ่านมวยมามากกว่าเยอะกว่า 100 ครั้งเลยนะคะการผ่านมวยน้ำเงินเป็นพี่ 4 ปีแต่การผ่านมวยดูเป็นรองน้อยกว่านะห่างกันผ่านมวยมาแค่ 40 ครั้งนะคะ ก็รุ่นน้อง 100 ครั้งส่วนรุ่นพี่ 40 ครั้งนะก็ดูแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะคะ เรื่องน้ำหนักนะมองว่าชกในเวทเก่งของทั้งคู่นะ 112 ปอนด์เวทนี้สายนาที ก็ชนะมารวดนะฟอร์มสดขึ้นมา 4 ไฟต์ชนะรวดนะส่วนแดงก็เช่นกันนะคะ เก่งในเวทนี้นะฟอร์มย้อนหลังก็ดูเก่งชนะมาเยอะกว่าแพ้นะคะคู่นี้เคยแพ้ชนะกันมานะในเวท 110 ปอนด์ไฟต์นี้ศิลาชัยลดน้ำหนักถึง 113.0 ปอนด์นะ เพราะชั่งได้ 113 ปอนด์ในเวทวันนั้นนะ นี่พูดถึงวันนั้นนะ ส่วนเจ้าสายนาทีนะ 110.4 กับ 100.4 นะ คนนึงเป็นมวยซ้ายครบเครื่อง อีกคนนึงเป็นมวยขวา ครบเครื่องเปิดเกมเตะขาเจาะยางนะกล้าแลกกล้าสวน ไฟนี้แพ้น็อกมวยซ้ายครบเครื่องนะคะ นั่นแปลว่าศิลาชัยหัวใจดีฉลาดเหลี่ยมเชิงดี เอาชนะมวยเก่าทรงบู๊เตะขาเจาะยางได้ คงแพ้ทางกันแล้วแหละ อย่างที่บอกนะศิลาชัยอายุแค่นี้นะ แต่มีความเป็นมืออาชีพสูง ถ้าไม่ใช่ มวยรอบหนูก็ไปฟังมาหลาย ๆ ท่านบอกคู่นี้เจอกันไม่ได้นะ สู้กันไม่ได้นะ นี่ฟังมาจากคนอื่นนะคะ ก็พูดตามเขาให้ฟัง สี่ฟอร์มล่าสุดปัจจุบันของทั้งคู่นะคะไร้พ่ายนะคะ เจ้าศิลาชัยเคยชนะคะแนนฉลามเงินสิงห์มาวินมาที่ศึกท่อน้ำไทยเมื่อเดือน 10 ปี 6 เดือน 12 ปี 6 ก็มาชนะโรเล็กวอปัญญาไวที่ศึกมวยไทย7สี เดือน 1 ปี 67 ก็มาชนะฉลามเงินสิงห์มาวินที่มวยไทย7สีล่าสุดเดือน 3 ปี 67 ก็มา แพ้นิติกรสวนน้ำทานคีรีสะดุดไฟหนึ่ง ส่วนน้ำเงินนะคะก็4ไฟไร้พ่ายนะเคยชนะน็อกยก 3 เจ้ายอดพนมทวนสิทธินายกอนงมาที่ศึกท่อน้ำไทยเดือน 12 ปี 6 ก็มา ชนะน็อกยก 2 คูลิฟสอลิเดียมาที่ศึกมวยไทย7สีเดือน 1 ปี 67 นะมาชนะคะแนน 1 ธรณีก่วยบางคอแหลม และล่าสุดมาชนะคะแนนปานดำสวนน้ำทานคีรีที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชรเมื่อเดือน 3 ปี 67 คู่นี้นะคะก็ออกชอบไปที่เจ้าศิลาชัยนะเคยชนะน็อกกันมานะคะ แต่มวยมันก็ออกได้ทั้งสองนะคะ ก็แล้วแต่ชอบเลยแต่ส่วนตัวดูตามฟอร์มตามเชิงแล้วชอบไปที่ศิลาชัยจะเป็นฝ่ายชนะค่ะ คู่นี้เลทเปิดไปที่ราคา 7-4 ต่อ คู่ที่ 2 มวยรอบปูนเสือสายบีคนแพ้ ยังได้ไปลุ้นแข่งกับคนชนะคู่ที่ 1 เพื่อไปต่อ ดูจากรูปภาพที่หนูเอามาประกบก่อนเจอรูปภาพนี้นะก็พอๆกันไม่แตกต่างกันนะคะ หนูก็สืบมาจากรูปภาพความสูงช่วงชกประมาณนี้นะก็มั่นใจว่าสืบมาดีแล้วนะคะ ก็ดูจากรูปภาพช่วงชก2รูปนะคะ ก็ไม่แตกต่างกันนะ ข้อมูลที่หนูสืบไว้ล่วงหน้าแบบละเอียดยิบนะคะ ก็ใช้ได้นะคะ ไม่ต้องมีการปรับปรุงอะไรเลยคู่นี้นะคะ ก็เล่าไปตามข้อมูลที่หนูทำไว้เลย เจ้านิติกรสวนน้ำทานคีรีวันนี้เจอกับยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยยิมนะ คู่นี้นะความพร้อมวันพักวันซ้อมนะ ดูจาก รูปหลังช่างนะก็ดูได้เปรียบเสียเปรียบกันอย่างชัดเจนนะคะ ก็ทั้งคู่นะห่างจากเวทีเท่ากันนะ1เดือนกับอีก 5 วัน รายการชกพอๆกันนะมุมแดง 4 ไฟในมวยรอบไร้พ่าย และถ้ารวมไฟนอกรายการอยู่ที่ 7 ไฟไร้พ่ายนะ ส่วนน้ำเงินยอดนาทีนะ ถ้าในมวยรอบ 4 ไฟสะดุดแพ้แค่ 1 นะคะ สถิติก็แพ้ ชนะ แดงดูดีกว่านะ ความสดอายุไล่เลี่ยกันห่างกันแค่1ปีนะยอดนาทีไฟนี้เป็นพี่นะคะ นิติกร1ปี ถ้าดูจากสถิติมาตรฐานนะนิติกรขึ้นชกมากกว่า7ไฟไร้พ่ายนะ แต่ถ้านับแค่มวยรอบก็4ไฟเท่ากันนะคะ สดพอๆกันถ้ามองตามสายตาหนูนะคะ คือ4ไฟของแดงไร้พ่ายมีราคาหน้าเสือช่วยดันเข้ามาบ้างนะคะ ก็ผสมผสานกับฝีมือเก่งเข้ามานะ ส่วนยอดนาทีนะ เป็นมวยรองทุกครั้งแล้วก็รองราคาดีด้วยนะคะ คู่ต่อสู้นี่ต่อแพงทุกครั้งนะคะ แล้วก็ น้องก็ชนะเข้ามาด้วยฝีมือล้วนๆตลอดนะคะ ไม่เคยมีหน้าเสือราคาค้ำช่วยเลยนะคะ ก็มาด้วยฝีมือล้วนๆมองว่าสดพอๆกันค่ะ ยอดนาทีชกกับรุ่นเดียวกันนะ สังเกตมาตลอดเลยนะ จะเก่งฉายได้แบบเหนือชั้นตลอดนะคะ แพ้เป๊กวันนั้นมองว่าใจข่มกันแพ้กระดูกนะ แบบทีต่อทีทีต่อทีแล้วน้องสองคนนะคะ แดงไม่ยุบนะคะ เจ้ายอดนาทียุบเองก็เลยใจถอด แพ้มานะ เพราะว่าวันนั้นแพ้แล้วไม่ตกรอบน้องก็เลยแพ้ง่ายหน่อยนะ ช่วงกันชกนะแดงดูสูงยาวหุ่นดีได้เปรียบ5เซนนะ แต่น้ำเงินก็สมส่วน 167 นะ ไม่เตี้ยไม่สั้นนะคะ รูปร่างสูงยาวหุ่นดีเป็นรองแค่สั้นกว่า5เซน อายุน้ำเงินเป็นพี่1ปี ไฟนี้นะ ยอดนาทีได้ชกกับคู่ชกรุ่นน้องนะ หัวใจฮึกเหิมแน่ๆนะคะ ก็เพราะปกติน้องเขาจะชกกับ มวยรุ่นพี่มีเป๊กคนเดียวนะ ชกกับรุ่นพี่แล้วน้องแพ้นะ ถ้ารุ่นเดียวกันน้องฉายม้วนจะจบตลอดนะคะ ประสบการณ์พอๆกันนะ ผ่านมวยมา 50 ครั้งอายุห่างกันแค่1ปีนะ มองว่ารุ่นเดียวกันสดใสเท่ากันค่ะ แต่ราคาต่อไปไกลเกินนะ ลองเล่นๆแพ้ก็จะเป็นไรไปจริงไหมคะ แรง แดง แรงและกำลังนะคะ ถ้ามองจากไฟต์ล่าสุดนะ แดงชกกับเพชรตะวันกับศิลาชัย หนูมองว่าสูสีฉายแสงไม่ค่อยแบบชนะแบบว่าชนะต้อนแต้นนี้ไม่มีเลยนะ มีแต่มองว่าสูสีมาตลอดนะคะ ก็ไฟต์ก่อนก่อนนะคะ ถ้ากรรมการจะให้แพ้ก็ให้ได้นะคะ แต่ก็ราคาถ้าเสือพาเข้ามานะคะ ก็ดังนั้นถ้ามองแบบไม่หลงตัวเองนะ น้ำเงินสดกว่าเยอะนะ หักปากกาเซียนเข้ามาถึง3ครั้งเลยนะคะ ไม่มีราคาช่วยชนะมาแบบขาดลอย ราคาก็ช่วยไม่ได้นะคะ ก็น้ำเงินดูดีแข็งแรงกว่าชัดเจนค่ะ ส่วนเรื่องความทนทานก็เหมือนข้อที่เพิ่งพูดจบเมื่อกี้นะ4ไฟแดงไร้พ่าย ก็2ไฟหลังๆมียุบมีช้าให้เห็นนะคะ แต่ราคาพาดันเข้ามานะ ส่วนน้ำเงิน4ไฟก็มีแพ้กระดูกมาไฟหนึ่งอีก3ไฟก็คือชนะต้อนแต้นม้วนเดียวจบแบบหักปากกาเซียนะ สู้มาจนถึงรอบนี้ได้ด้วยฝีมือล้วนๆ และคู่ชกเก่งกว่าทุกคนค่ะ วันนี้นะเป็นรองแค่ความสูง ถ้าวัดจากแค่4ไฟที่สู้ในมวยรอบนะคะ หนูมองว่า ถ้าตัดราคาหรือหน้าเสือช่วยเข้ามานะ แดงจะแพ้2ชนะ2ก็เป็นไปได้นะ แต่4ไฟไร้พ่ายค่ะ เพราะราคาและฝีมือนำเข้ามา ส่วนน้ำเงินนะ4ไฟก็บอกว่าสะดุดแพ้แค่1ไฟคือแพ้กระดูกไฟเดียวนะ นอกนั้นชนะเข้ามาราคา พาทำเงิน หักปากกาเซียนให้คนได้จดจำทั้ง3ไฟค่ะก็คู่นี้ใครจะคิดแบบไหนก็แล้วแต่นะคะหนูคิดตามความจริงสิ่งที่หนูพูดมาเป็นข้อมูลที่พี่ๆทุกคนก็เห็นมาเหมือนกันนะคะแล้วเอาราคามาต่อแพงเพราะหวังว่าสูสีมาหน้าเสือจะพาเข้ามาใช่ไหมคะก็จำนิวปกรณ์ได้ไหมเลทเปิด ก่อนชกนะคะ3-1นิวปกรณ์นะยิ่งมองว่ามีลูกขยันชัดเจนลูกพยายามชัดเจนนะตกเป็นรองวิ่งสู้ฟัดยัน5ยกยันนาทีสุดท้ายหนูมองว่าน้องเก่งนะเจ้านิวปกรณ์นะเจ้ายอดนาทียังเอาตัวเองรอดชนะได้ขาดลอยผ่านะเสือผ่าราคาราคาก็ไม่ช่วยดันเข้ามาได้เห็นไหม แล้วก็คู่นี้หนูก็ไม่ฟันธงให้ใครได้มาด่าหนูได้นะเวลามวยจบจะชนะหรือแพ้หนูไม่รู้หนูก็ เอาข้อมูลมาพูดให้ฟัง ตามที่เสนอมาเลยนะคะถ้าไม่อคติกับหนูมากๆฟังดีๆนะคะก็จะแยกแยะออกว่าจะชอบต่อหรือชอบรองนะหนูก็ไม่ได้ชี้นำนะส่วนตัวหนูก็ชอบไปที่มวยรองนะคะก็ลองเล่นๆไปนะราคาต่อแพงขนาดนี้หนูไม่กล้าต่อนะคะ หนูก็แนะนำให้ลองไปนะลองเล่นๆส่วนตัวหนูอาจจะลองจริงจังค่ะ ฟันธงคู่นี้ออกชอบไปที่ ยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยยิมจะเป็นฝ่ายชนะคู่นี้นะคะก็ไม่ฟันธงนะคะก็ออกได้ทั้งสองนะนิติกรมีโอกาสชนะมากกว่านะบางทีหนูก็พูดให้มันดูตื่นเต้นพูดให้มันดูสนุกสนานสำหรับพี่ๆคนรักน้องแบลที่ติดตามมาก็รู้ใจกันนะนอกจากคนที่ไม่ได้ติดตามนะคะมาฟังปุ๊บ ก็มีคอมเมนต์มาบ้างนะคะแต่หนูก็ไม่เถียงแล้วค่ะหนูก็อันไหนหลีกเลี่ยงได้หนูก็หลีกเลี่ยงนะคะหนูก็ปล่อยผ่านค่ะอันไหนรุนแรงหน่อยหนูกลัวคนอื่นมาอ่านมาเห็นหนูก็ลบออกบล็อกออกนะคะยังไงก็คู่นี้นะคะก็แล้วแต่ชอบเลยค่ะหนูก็ให้ข้อมูลตามนี้เลยนะคะส่วนตัวชอบไปที่สายเอยอดนาทีนะคะก็เป็นมวยทำเงินหนูก็ชนะกับเขามาแบบงงๆนะคะชนะแบบราคาดีด้วยนะคะ เตี้ยกว่า5เซนแต่มองว่าไม่ม้วนเดียวจบแน่นอนมีหมัดศอกออกสวนมีเตะวงล่างแบบว่าออกพร้อมกันสเต็ปเทพนี่แหละสเต็ปเทพที่หนูชอบนะคะแล้วเจ้านิวปกรณ์ไม่ใช่ธรรมดานะขยันออกอาวุธตื้อดีด้วย มีคนบอกว่าถ้าเข้าวงในติดนะน้องสู้ไม่ได้ก็ใช่สู้ไม่ได้เพราะวงในเจ้านิติกรนี่ทั้งสูงทั้งยาวนะแต่วงในประกบเข้ามาข้อแขนข้อขาเขาก็รู้จักประกบล็อกรัดฟัดตีนะแข็งแกร่งแข็งแรงก็มี ล็อกมี นิ่งมีกดได้อะข้อแขนแข็งแรงนะกระดูกมวยก็มองว่า น่าจะเข้าวงในก็ถือว่าไม่ได้ยอมง่ายๆนะคะดูจาก เกมการชกในคลิปนี้นะคะหนูก็เอามาให้ดูค่ะให้พี่เปรียบเทียบแล้ววิเคราะห์เอง ในสถานการณ์ที่ถูกบุกนะคะการตั้งรับจับทางหลบหลีกได้หัวใจนิ่งนะมีอาวุธออกสวนเดินได้ถอยเป็นนะคะจังหวะไม่ยอมให้คู่ต่อสู้เข้าวงในนี่ถ้าเข้าวงในไม่ติดก็มีโอกาสพลิกชนะนะคะแถมมีหมัดศอกสวนล่างมีเตะออกอาวุธตลอดมวยรองถ้ามาแบบนี้มวยต่อเหนื่อยหน่อยนะคะหนูก็เอาคลิปมาให้ดูนะคะไม่ใช่ว่าน้องจะแบบว่าจะยอมง่ายๆไม่ม้วนเดียวจบนะคะก็เรามวยรองเราก็ต้องหาอาวุธมา ในการวิเคราะห์นะคะ หรือถ้าจะแลกแข้งทีต่อทีทีต่อทีนะเตี้ยกว่านะแต่ดูแรงปะทะจากคลิปนี้นะคะก็โต้ได้ไม่ถอยนะหัวจิตหัวใจดีแล้ววันนี้นะชกกับมวยรุ่นเดียวกันแถมเป็นรุ่นพี่ด้วยนะคะก็ไม่มีข่มมีกลัวกันแน่นอนออกสเต็ปเทพได้ดีเห็นไหมโต้ได้ตลอด วันนี้นะคะถ้าจะเอามวยรองมาสู้กับ มวยต่อแล้วหน้าเสือสีเสื้อมาแบบว่า ขาดจุดปุ๊บนะคะเราก็ต้องค้นคว้าหาข้อมูลดีๆนะอาวุธตรงไหนที่สามารถที่จะเอามายืนยันได้เพื่อเพิ่มความมั่นใจว่าจะโต้ได้ไหมสู้ได้ไหมหนูก็มองว่าวงในถ้าเข้าวงในนะน้องก็มีข้อแขนข้อขาแข็งแรงนะก็หนีบลงเอวขึ้นบนก็คือแบบว่าไม่ให้เข้าง่ายๆนะถ้าโต้กันทีต่อทีทีต่อทีก็หนักแรงทุกลูกเหมือนกันนะหัวจิตหัวใจดีไม่มีใจถอดนะแล้วถ้าสมมติโดนบุกโดนบี้โดนเบียดโดนบดอย่างที่สู้กับนิวปกรณ์เห็นไหมนิวปกรณ์นี่ยิ่งแบบว่าตื้อดีเห็นไหมรวดเร็วเข้าแบบตื้อยัน5ยกน้องก็ยังรู้หลบเป็นหลีกออกอาวุธสวนตลอดนะคะก็ยังเอาตัวเองรอดได้แล้วก็มีหมัด ศอกออกสวนนะได้นับเจ้านิวปกรณ์นะวันนั้นก็เลทเปิดเป็นต่อถึง 3-1 ตั้งแต่ยังไม่ไหว้ครูนะคะก็3ท่วงท่าที่หนูเอามายืนยันนะคะก็เป็นสเต็ปของเจ้า นิติกรนะคะก็มีลูกเตะหนักแรงวงในดีคีบคอเตะล่อนเตะอะไรเงี้ยแล้วก็หมัดศอกออกสวนนะน้องเขามีทุกลูกนะถามว่าหัวจิตหัวใจดีไหมวันนี้ ชกกับนักมวยรุ่นเดียวกันการผ่านมวย50ครั้งเหมือนกันนะคะก็ ถ้าเปรียบเทียบจาก2ไฟล่าสุดเอาแค่2ไฟล่าสุดเจ้านิติกรเข้ามาแบบหน้าเสือสีเสื้อราคา พาเข้ามานะคะเพราะชกมาหนูมองว่ามาตรฐานเขาดู drop ลงกว่าทุกไฟที่เขาจัดจ้านมานะคะสู้กับเพชรตะวันก็ดูแบบเหนื่อยยุบช้านะไปปลายนะแล้วก็ไฟล่าสุดก็ชนะแบบดราม่าชนะลูกเตือนมานะก็ไม่ได้ชนะขาดนะคะแต่เจ้า ยอดนาทีนะชนะแบบขาดลอยโต้ได้ดีอย่างเหนือความคาดหมายนะคะคู่นี้นะคะก็แล้วแต่ชอบเลยค่ะหนูก็เอามาให้ดูตามนี้ ก็ดูเอาเองนะคะไม่ชี้นำนะคะไม่ฟันธงนะคะหนูก็ บอกชัดเจนตามคลิปนะคะหนูชอบแบบไหนหนูก็พูดไปแบบนั้นนะคะ มวยรองนะคะมันก็ต้องค้นคว้าหาอาวุธเอามาสู้เอามาโต้นะคะจะชนะหรือจะแพ้อันนี้ก็เป็นไปตามเกมนะคะไม่ว่ากันนะคะ เพราะความเก่งกว่าก็อยู่ที่นิติกรอยู่แล้วนะคะแต่ยอดนาทีก็ไม่ใช่ว่ายอมง่ายๆก็มีอาวุธโต้อย่างที่หนูเอามาเสนอค่ะคู่ที่3นะคะเพชรน้องเนยเจอกับเพชรแสนสุขนะคู่นี้ชกกัน119ปอนด์ค่ะดูจากรูปร่างช่วงชกนะจริงๆเพชรแสนสุขสูงกว่า1เซนนะแต่ในรูปร่างในรูปนี้ดูเจ้าเพชรแสนสุขเตี้ยกว่านะก็ได้คนละอย่างคนนึงได้หนาคนนึงได้สูงนะความพร้อมนะคะเพชรน้องเนยมีวันพักวันซ้อมนะห่างเวที26วันนะส่วนเพชรแสนสุขวันพักนานกว่าห่างเวทีถึง1เดือนกับอีก20วันนะความสดของทั้งคู่อายุอยู่ในช่วงใกล้กันนะห่างกันแค่2ปีมองว่าสดพอกันค่ะชกกันได้ดีแต่การแพ้ชนะมองว่าเพชรน้องเนยดูดีกว่านะฟอร์มลุ่มๆดอนๆไปในทิศทางที่ชนะมากกว่าส่วนเพชรแสนสุขนะช่วงหลังๆมาฟอร์มแพ้ แพ้มากกว่านะคะมองว่าฟอร์มดูแพ้เยอะกว่าชนะค่ะรูปร่างช่วงชกห่างกันแค่เซนเดียวนะชกกันได้ไม่มีใครเสียเปรียบ ได้เปรียบนะคนนึงได้ผอมเพรียวบางได้รูปร่างช่วงชกดูดีนะเพชรน้องเนยรูปร่างสูงเพรียว ยืนมวยสวยนะส่วนน้ำเงินนะได้ดูสูงกว่า1เซนแต่ได้หนานะคะได้หนาได้ตันนะก็การผ่านมวยประสบการณ์การชกเท่ากันนะผ่านมวยมามากกว่า100ครั้งเวทชกวันนี้เพชรแสนสุขดูได้เปรียบนะคะเพราะชกในเวทเก่งของเขา119ปอนด์ส่วนเพชรน้องเนยนะเพิ่มเวทมาชกประมาณ3เวทนะปกติเขาชกเก่งในเวท104ปอนด์ไม่เกิน116ปอนด์ค่ะน้ำเงินดูได้เปรียบนะความทนทานแข็งแกร่งแข็งแรงนะดูปกตินะ ก็แข็งแรงตามสภาพของแต่ละคนนะว่าฟิตซ้อมมาอย่างไรเพราะคู่นี้ไม่ได้มีการต่อน้ำหนักนะคะอยู่ที่นักมวยแต่ละคนว่ามาดีแค่ไหนนะถ้าซ้อมไม่ถึงดูในเกมปลายมามีหมดให้เราเห็นเองค่ะคู่นี้นะถ้าแลกกันทีต่อทีทีต่อทีนะน้ำหนักเวทชกวันนี้เพชรแสนสุขได้เปรียบนะแรงปะทะเจ้าเพชรน้องเนยลงทุนเยอะกว่าค่ะก็เพราะเพิ่มเวทมาชกไงใหญ่ขึ้นตามข้อมูลค่ะวันพัก แดงดูตามมาตรฐานไม่เสียเปรียบนะถึงแม้วันพักร่างกายจะไม่ถึงเดือนนะแต่อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานและฟอร์มการชกปัจจุบันมุมแดงดูดีกว่านะมีแพ้บ้างชนะบ้างล่าสุดชนะน็อกมาส่วนเพชรแสนสุขนะช่วงหลังๆแลสด แลไม่สดเท่าช่วงที่เขามาชกแทนในมวยรอบกับพรพิทักษ์ช่วงนั้นนะชนะมารั่วนะไปเจอเฟสเอราวันก็ชนะอีกนะคะแบบสวยงามสดกว่าช่วงนี้นะมวยคู่นี้นะสไตล์การชกคล้ายๆกันค่ะแต่ความหลากหลายในการหลบหลีกเข้าออกนอกในนะผิวไปตามเกมเวลาชกนะเพชรแสนสุข แลดูดีกว่าฉลาดกว่าเหลี่ยมดีกว่านิดๆนะส่วนเพชรน้องเนยนะสไตล์กล้าแลกกล้าสวนเราไม่หล่นเขาก็หล่นค่ะคือหนูชอบนะตื่นเต้นดีนะคู่นี้ชอบแดงค่ะเลทเปิดเป็นต่อ 5-4 ฟันธง ส่วนคู่เอกนะคะเพชรมงคลเจอกับสิงห์ดำนะ คู่นี้ชกกัน120ปอนด์ค่ะเลทเปิดที่ราคาเพชรมงคลลดลงมาเหลือราคาเสมอนะคะก็ดูจากรูปร่างช่วงชกหลังชั่งนะคะก็ดูเจ้าสิงห์ดำดูหนากว่าสูงกว่านิดๆนะคะคู่นี้เจ้าสิงห์ดำเคยชนะน็อกมายกหนึ่งนะคะหนูก็ยังยืนยันคำเดิมนะคะดูที่สภาพร่างกาย นักมวยนะในเกมเลยค่ะก็ตามข้อมูลที่หนูเคยให้มานะคะหนูเดายากจริงๆนะคู่นี้หนูบอกตรงว่ายากหนูคาดเดายากค่ะก็ตามนี้นะคู่นี้นะออกชอบไปที่เพชรมงคลค่ะอาจจะได้มาเกิดนะถ้าสภาพร่างกายมาดีนะคะก็เล่นไปตามเกมค่ะคู่นี้ เลทเปิดไปที่ราคา แดงราคาเสมอนะคะ ตามสภาพร่างกายนักมวยเลยค่ะหนูเดายากคู่นี้ไม่ออกความคิดเห็นเยอะก็เคยออกมาเยอะแล้วนะคะก็เฮงๆรวยๆมวยเข้าทุกคู่นะคะขอบคุณพักยก24ผู้สนับสนุนรายการที่เด็ดเจ็ดสีชอบหลังช่างวันนี้ คู่ที่ 1 ก็ชอบไปที่มุมแดงเรทเปิดเป็นต่อ 7-4 นะคะศิลาชัยนะก็มองว่าเขาสู้มาขนาดนี้นะคะคงไม่ถูกปัดตกแพ้ไปง่ายๆนะฝีมือหลักเหลี่ยมก็ตามข้อมูลที่ให้มาเลยค่ะส่วนคู่2นะคะก็ไม่ฟันธงนะแต่ให้ข้อมูลไว้เยอะมากๆคู่นี้ก็เลือกเอาเลยค่ะว่าจะชอบมวยต่อหรือมวยรองหนูก็เอาคลิปวิดีโออาวุธต่างๆของมวยรองนะว่าสามารถเข้านอกออกในได้ไหมกินวงในง่ายๆไหมอะไรยังไงก็ดูเอาเองนะส่วนตัวชอบไปที่ยอดนาทีนะเรทเปิดเป็นต่อแพงนะแต่วันนี้ลดลงมาเหลือ 5-2 แล้วเมื่อวาน 3-1 รองอยู่เลยนะคะและคู่3นะออกชอบไปที่เพชรน้องเนยค่ะ คู่นี้นะคะก็ ออกได้ทั้งสองค่ะแต่มองว่าเพชรน้องเนยนะคะดู การแรกก็บวกมีวินาทีทองเวลาปิดเกมรวดเร็วดีนะก็ชอบตรงนี้อย่างที่เคยพูดไว้และคู่4นะคะดูที่สภาพร่างกายนักมวยในเกมเลยค่ะก็เดาไปที่เพชรมงคลจะเป็นฝ่ายมาเกิดค่ะ ก็ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณพักยก 24 ผู้สนับสนุนรายการนะคะอาจมีผิดบ้างถูกบ้างก็ต้องให้อภัยกันด้วยทุกๆกรณีนะคะหนูก็ตั้งใจหาข้อมูลมวยมา วิเคราะห์ให้ฟังนะคะไม่มีเจตนาที่จะเปรียบเทียบว่าชอบนักมวยคนนี้ไม่ชอบนักมวยคนนี้นะหนูก็ยังยืนยันคำเดิมว่าหนูรักนักมวยทุกคนนะคะก็ใครแพ้ก็เป็นกำลังใจให้คนชนะก็ยินดีด้วยนะคะไว้เจอกันอีกทีมวยจบค่ะ
เลิกเถอะไอ้คอมเมนต์ที่แบบคิดว่าฉันเติมเน็ตมาเพื่ออยากจะด่าคนหรืออยากจะคอมเมนต์เพื่อความสะใจ เพราะการขับเคลื่อนในชีวิตบอกตรงๆนะครับ มันอาจจะมีบางคนสอนคุณมาว่าเปลี่ยนคำดูถูกมาเป็นแรงผลักดัน คำดูถูกก็คือคำดูถูก
อาจารย์เจริญครับ
จริงๆจริงๆไม่
ในช่วงนี้รับศีลตะกอนเด้อ รับศีลตะกอน
คือคำดูถูกคำติคำชมไม่มึงต้องแยกเว้ยคำชมคืออะไร คือการสนับสนุนการเชียร์ถึงจะหลับหูหลับตาเชียร์มันก็ดีดีกว่าโดนด่าใช่ไหมล่ะแต่เขาอาจจะเชียร์จากใจก็ได้คำติคืออะไรคือการให้เราพัฒนาปรับปรุงปรับเปลี่ยนในส่วนที่มันผิดพลาด แต่ดูถูกมึงดูถูกมันยังค่ำมึงดูถูกมึงจะกูจะทำดีขึ้นกูจะขอโทษสิบรอบมึงก็ดูถูกเพราะมึงเกิดมาเพื่อดูถูกกูอยู่แล้วเข้าใจปะ